ณฉากนี้ขอนำเสนอนางเอก เจนจิรา น้ำเพชร รับบทบาทเป็นอะไรในท้องเรื่องนั้นพร้อมด้วยดาวตลกที่เส้นเสาดวงน้องแอนพันธวีและน้องแอมพันธวีครับ จากวิทยาในท้องเรื่องอังสสีทอง ท้องเรื่องจะจบพ่อคอใจคออย่างไรชมให้จบบริบูรณ์ครับ จากพระเอกของจมาชนนฤพล พรทวีภูมิใจเสนอ กราบขอบคุณท่านนายก และทุกหน่วยงานครับ ที่ร่วมจัดงานนี้ขึ้นมางานสมโภชองค์ศาลพระหลักเมืองสิงห์บุรี
เมื่อยาม อุตสาห์ ฟัง เสียง กระทมริมทางสดใส ท่ามกลางกลุ่มหมู่ เมฆไม้ ไม่มีใครหมาย มองหมิ่น อากาศสดชื่นแม่ตื่นแต่เช้า มานั่งดูดาวตกดิน
เมื่อวานฉันไปเที่ยวบิ๊กซี
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ฉันไปกับพี่ กับน้อง
ไปด้วยกัน
พอดีว่าฉันปวดท้อง ฉันเลยหาห้องที่ขี้ แต่ส้วมบิ๊กซี มันรวม ฉันเลยตกส้วมบิ๊กซี
โอ้โห
ว่ากินตุ่ๆนะเนี่ย
ตัวเล็กนิดเดียวจะไม่ตกได้ยังไงอะเนาะ นี่วันเพ็ญ
จ๋า
ถึงแม้เราจะจนนะแต่วันเพ็ญก็อย่าคิดมากนะ
จ้าพี่ฉันรู้อยู่แล้วเราอยู่ด้วยกันสามคนพี่น้องเนี่ยก็มีความสุขดีอยู่แล้วแหละจ้ะพี่
วันเพ็ญ
พี่น่ะมีความสุขที่สุดเลยฉันรู้
นี่ที่พี่มาหาวันเพ็ญวันนี้พี่อยากจะชวนวันเพ็ญน่ะไปวัดกับพี่หน่อย
ไม่ไป
วันเพ็ญ
ก็พี่น่ะไปแต่วัดไปแต่วัดน่ะไปทำอะไรนักหนาแล้ว
ไม่ได้ไปทำบุญหรอกก็แฟนพี่อยู่ที่ วัด
ก็ใช่นะสิเห็นไปทีไรก็หิ้วกับข้าววัดกลับมาด้วยทุกทีเลยอ่ะ
นี่วันนี้ไปเป็นเพื่อนหน่อยสิแก้เขิน
ไปอีกแล้วว่าฉันไปแต่วัดกับพี่นะไม่เอาหรอก
ไปเถอะไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับเลยเดี๋ยวพี่ไปเที่ยวตลาด
ไปแป๊บเดียวนะ
เออเดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาดเลย
อ๋อแวะไปวัดแป๊บเดียวแล้วก็พาฉันไปตลาดด้วยนะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเราไปตลาดกันนะพี่นะ
ไปกันจ้ะ
ไปเป็นเพื่อนหน่อยนะ
ฉันก็จะไปหาแฟน
ตั้งใจ ไม่ได้ช้า มุ่งหน้าไป
ไปด้วยกัน
สามพี่น้องไปเที่ยวณข้างวัด
สามคนเราอย่าอยู่ช้า ในวันนี้
วันเพนไป
เออ ดังใจไหม ไปจ้า